เพื่อนยิงโดนอย่างเดียวเลย
มึงเคยเล่น Valorant ไหม
เฮ้ย
มายังนัด
เฮ้ย
เต็มละเต็มละ
ทำไมอะ
สนใจไหม
เฮ้ย
ไปชวนทวิตตี้ดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนป่าไอ้สัตว์
เล่นเหรอ
ทวิตตี้เล่นทวิตตี้เล่นมันเพิ่ง stream ไป
ไอ้
อ๋อถามว่าเฉยๆกูยังไม่ได้เล่นหรอกกูไม่ได้เล่นเกมมานานแล้ว
อะไร
ไอ้สัตว์กูสะดุ้งเลย
เดี๋ยว โหลดไม่ได้ถ้างั้นน่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้คนป่า
กูไม่แบกนะ
กูก็ไม่แบกกูเล่นไม่เป็น
กูยังไม่ไปไหนเลย
กูไม่เคยเล่นด้วย
ไอ้เหี้ยคนป่ามาจากไหน
โอ้แล้วตายด้วย หาย
เอ้ยมันอยู่ตรงกูมันยังอยู่
ทำไงอ่ะทำไง
กูตายอีกแล้ว ไอ้
กูอยากเล่นเคาน์เตอร์
แล้วมึงเดินไปไหน
ไม่ใช่เพราะอะไรนะ
กูเพิ่งจะข้ามฝั่งมาเองกูจะไปอีกฝั่งนึง
มัน drop กล่อง
ไปอีกนิดนึงอ่ะ
แล้วเอากล่องไปขายได้
ไอ้เหี้ย มันยังเย่เย่เย่อยู่ตรงกูเลย
ได้ยินเสียงชัดเจนเลย
ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ไอ้เหี้ยกู
เฮีย
อยู่บ้านกูอยู่บ้านไอ้กูอยู่บ้าน
กูดูแม่งสอง stream เลย
กูต่อแดงเลยเหรอ
ไอ้สัตว์เอ้ยกูสะดุ้งเลยเมื่อกี้กูขนลุกเลย
ไอ้ดิ่งไปนู่น
ลุกเลยเหรอ
เออกูก็นึกว่ามึงกูหันมาไม่มีชื่อ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันไม่มีชื่อจริงๆ
หลอนเลยว่ากิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เออมันกี้กี้กี้ข้างหูกูเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยกูลงน้ำมามันไม่ตามลงน้ำไอ้มึงกลับมามึงกลับมาเร็วๆมึงมาช่วยกูก่อน
กับอะไรกูกำลังย้ายของไปอีกฝั่งนึงโอ้โหกูเดินไปอย่างเต่าเลย
ไอ้เหี้ยแล้วของกูหายหมดเลยปลาเปอร์กูหายหมด ไอ้ มึงมากี้กี้กี้กับกูก่อน
กิ๊กกี้อะไรกูยังเดิน
โอ้
โอ้โห
ย
ไอ้สัตว์แล้วกูอีกแล้ว
โอ้สภาพไอ้เหี้ย
ไอ้มันไอ้สัตว์มันพังแล้วมึงข้ามไปมึงก็ไม่บอกกู
เพื่อนไม่ชุบด้วย
มาแล้ว
อ๋อชุบไม่ได้
ไอ้เหี้ยปลาเปอร์กูหายหมดเลย
เอ้า
อุ้ยเรียบร้อยการตาย
แล้วไอ้เหี้ยแล้วกูจะเอาของยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ยังไม่ตายไงวะ
ไอสัตว์เสือ
ยัง อ้าว ยังตายไม่ได้วะ
อุ้ย
ผมยังมีชีวิตที่ผมต้องดูแล
แม่นจัดอะทุกคน น้ำไม่ดีผมปาเข้าหัวเลยตายเลยอะ
อุ้ย
เหี้ยมันใช้โล่อะไรวะ
ไอ้มันไล่แทงตูดกูใหญ่เลย
ไม่
ไอ้เหี้ยแย่งเพื่อน
ไอ้สัตว์
สุดเลยอะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ย
ทำไปเนี่ยทำไปเนี่ยสี่
กูต้องวิ่งหนีใช่ไหม
น้าโดนแทงตูด
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้ว
ไอ้ กูวิ่งหนีมาแล้ว กูตอนเนี้
ของยอมกลายเป็นของคน
ยคือกูตัวเปล่าเลยไอ้กูบอกมึงแค่นั้นเลย
โป๊เลยวะโดนพี่แทงตูดด้วย
ไอ้เหี้ยก
เอออะไรวะเนี่ยู
ไม่เหลือหาอะไรเลยอะ
ยังจะตีตามอีกเหรอ
แล้วปลาเต็มตัวกูเลยของเต็มตัวกูเลย
เรียบร้อย ตาย
น้ำตาไหล
ไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายไอ้นี่อยู่
เกิด
ลงก่อน
แม่งไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงเดินมากูหันกลับมาไม่มีชื่อ ไอ้เหี้ยคนป่าแม่งทาข้างหน้าขาวจิบหาย
สเปคคนป่าเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยกูติดพิษ ไอ้เหี้ยกูไปจับกบกูไม่รู้ติดพิษ
เหนื่อยเหนื่อยกับมึงเลย
ตกใจ อ๋อ
โอ๊ยยังไม่ถึงไหนโดนแทงป่าและแทงเอ้ยโดนคนป่าและแทงตูด
เพื่อนตาย
เพื่อนไม่ตายอะเพื่อนเก่งเพื่อนเก่งมากด้วยแบบโอ้โอเคจะตายแล้วถูกต้อง
แม่ง กู มาถึงแล้ว
โอเค
กูหิวด้วย
ถึงไหน
กูหิวด้วย
ตอนที่กูอยู่ <laughs> นี่อ่ะมาเคลียร์แน่
ไอ้เหี้ยกูก็
โอ้
ไม่กูกำลังจะตายปล่อยกูตายเหอะนะ ให้กูตายเหอะมึง ไอ้สัส
ไอ้ในป่าตั้งด่านเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วปลาเปอร์กูหายหมดเลยอะแม่ง โอ้โหหอกเหิกกู
เสีย ไอ้ยา
หอกหักหมดเลยวะ
ไอ้เหี้ย
งั้นกลับเลยดีกว่า งั้นกลับดีกว่า
กูก็ไม่รู้ว่ากูอยู่คนเดียว
มันบอกว่า sorry I'm noob ปะ
อะไร
กูบอกไปก่อนไง
ทำหน้าขำลำบากอยู่
ไม่มีการไม่โดนเพื่อนด่านะ
พี่น้ำทำอะไรมาฟิลเลอร์เหรอ ไอ้นัทหลบไปที่เก่งขา เออตายซะไอ้ยังไง
กูยังไม่ตายกูหมดสติ <laughs> กูหมดสติอยู่ไอ้
ไม่บอก
อืม
ทำสวยมาสิ รู้นะ
แม่งไอ้ห่ากูสะดุ้งเลย กูสะดุ้งตัวสั่นขนลุกเลยเมื่อกี้แม่งมา กู
แล้วมึงตายไปตั้ง3 รอบมึงคิดว่ากูจะรอดไหมนะ ไอ้เหี้ย
มึงจะให้กูอยู่มึงจะให้กูรอดยังไงเมื่อกี้เนี้ยไอ้เหี้ยแล้วจังหวะคือกูเอาหอกแทงมันไปแล้วเว้ยมันไม่ตายมันแทงกูทีเดียวกูตายเลยเลือดเต็มหลอดอะ
มันเอาหอกอะไรแทงอ่ะ
อืม โอเค
มันเอาหอกอะไรแทงนะแทงตุ่งแทงตูดอะไรกันด้วยเมื่อกี้
ว้าว
ไอ้เหี้ยแล้วก็กูสะดุ้งตกใจกูร้องลั่นเลยนะเว้ยเมื่อกี้เนี้ย
เข้าใจแหละเจ็บ ไอ้เขี้ยวเสือไอ้เขี้ยวแมว
แล้วมึงไม่ แล้วคือมึงไม่คิดจะปลุกกูจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เอาก็ตายกูให้มึงตายไง โอ้ย
คือกูอยากตายแต่เลือดแต่มันไม่ตายเลือดมันไม่ลดเว้ย
อยากตายไหมเอาฆ่ากันเองไม่ได้ด้วย
ไอ้เหี้ยแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม้เมยเพียบเลยอ่ะ เนี่ย
ไม่เป็นไรตัดใหม่
เนี่ยอ่ะอันเนี้ยกูตายละอ่ะ
อืม
เดี๋ยว
เป็นมันแล้วกัน
แล้วมึงไม่ได้ save ตรงนี้นะ
โอ้
มึงกด save ก่อน
กูหมายถึงมึงอ่ะ
มัน
หมายถึงมึงก็มึงไม่ได้ save ตรงนี้มึงก็ต้องกลับไป
เอาละ ไม่มีปืน
<laughs>
เดี๋ยว เอาจริงดิ
มึงก็ ไปอยู่บนป่า
อืม นี่ก็ได้
เอาไอ้เหี้ยมันเอาไอ้สัตว์มันแทงกูตาย <laughs> กูเกิดมามันแทงกูตายเลย ไอ้เหี้ยกูเกิดมามันแทงกูตายเลย
มึงเคยเล่นแล้วรีตี้เดิมไหม
กูยังไม่ได้เดินไปไหนเลยไอ้
เล่นเทคนั้นได้ดีจัด
ก็เคย สี่นัดละ จากสอง จาก จากหกนัดเหลือสี่นัดละ
ไอ้เหี้ยมันแทงมันไล่แทงกูชิบหายเลย
สุนกูน้อยด้วยสิ ไม่อยาก
กูตายอีกแล้ว
ยังไอ้สัตว์ยังไม่หยุด <laughs>
กูตาย แต่เอ้ยกูแม่งไอ้
ยังไม่หยุด มึงอยู่
เอา ปาดหามาทำไม อุ้ย
ประเด็นคือหลอดกระบาลกูเหลือครึ่งหลอดแล้วนะ
กูก็ไม่ได้อยากตายไอ้แต่คือถ้ากูวิ่งไปมันวิ่งตามกูไปแน่
อุ้ยตายแล้ว เออ
ใช่กูทำยังไง ไอ้เหี้ย
มึงอะถามกูว่าอ่ะกูตายอีกแล้ว
ใช่แล้ว
ไอ้สัตว์เอ้
<chuckles>
ย
ชีวิตเศร้าจัด
โอ้ยไอ้เหี้ยมีหอกก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยพอไม่มีนี่ยิ่งกว่ามีอีกกู
เดี๋ยว เฮ้ยไว้เทไว้เทไว้เท
ทุกคนดูตายนัดดิเห็นไหม ขึ้นเรียงเป็นแถบ
ไอ้เหี้ยคือมึงอยากรู้ว่ากูเจออะไรอยู่มึงก็เข้ามาดู แม่งไอ้เหี้ยมันแทงจริง
2 3 4
นี่กูเดินถอยหลังเลยเนี่ย
5 นี่
เอากดคิวโอเค
ขอปิดไมค์ครับ
เนี่ยไอ้เหี้ย ถ้ากูวิ่งไปมันตามไปแน่เว้ย
ไม่มี
อะไรคือการยิงหมูวะ
เอ้า
อืม
มึงทำกูน้ำตาไหล
อยู่ไหนบ้าน
แต่
โอ้ย
ไอ้เชี่ยกูพยายามเดินถอยหลังอยู่เว้ยไอ้
ก็ได้
ไอ้เหี้ย แล้วประเด็นคือแบบกูพยายามจะไม่ขำมันด้วย เสียงกิ๊กกี้กิ๊กกี้ไม่ก็หลุดออกมาจากไมค์
มึงจะพูดทำไมล่ะ ไอ้เชี่ยไอ้มันกูวิ่งมันก็เดินตามมาเดี๋ยวกูลากไปมึงช่วยกูฆ่าแล้วกัน
กู กูเล่นไม่ได้มือไม้กูอ่อนหมดแล้ว
ไอ้ก
มือไม้อ่อนแรงเฉยเลยว่ะคนนี้
ู ตกน้ำ อ๋อมันไม่ตายนี่หว่า
มึงอย่าไปเข้าใกล้คนป่าได้ไหมกูเลย
กูไม่ได้เข้าใกล้มันเข้าใกล้กูเอง
เสียงกิ๊กกี้ไอ้เหี้ย วิงู
กูยังไปไม่ถึงไหนเลยไอ้ วันนั้นกูเล่นคนเดียวกูก็โดนเสือไล่ฆ่าไอ้เหี้ยวันนี้กูก็โดนคนป่าแทง
โอเค
แล้วประเด็นคือมึงเดิ
แล้วคนป่าได้แทงตูด
นไปก่อนกูแต่มันเสือกไม่ทำมึงมันทำกู
เอ้า กดผิดอีก
กูจะรู้ไหมล่ะ
เอ้ยกูไม่เจอคนป่าแล้วอ่ะ มันไปไหนเราไม่รู้ มันน่าจะไปหามึงแล้วแหละ กูกำลังเดินไปที่แคมป์
กูมารับแล้ว
มึงรู้เหรอกูอยู่ไหน
ไม่รู้
นี่กูกำลังจะไปถึงแล้ว อุ้ยกูโดนเสือไล่ไอ้กูกำลังจะตาย กูกำลังจะตาย กูตายแล้ว
เหี้ย
อะไรของเขาวะน่ะ
อะไรนักหนาวเนี่ยเหี้ย
กูตายแล้วกูโดนเสือไล่
กูก็ใกล้แล้วกูใกล้ตายแล้วหัวกูแดงแป๊ดเลย
กูโดนเสือไล่ไอ้
วิหลอนแล้วกูหลอนแล้วไอ้นัทไอ้สัตว์
กูไม่ได้อยากตายไอ้แต่คือ มึงจะ กูหนีคนป่ามาแล้ว คนป่ามันไม่สนใจกูแล้วแต่ถ้ากูวิ่งไปกูเจอเสือแน่นอน
กูไม่เห็นเสือ
มันอยู่ในบึงตรงนั้นอ่ะมึงเดินไปเลี้ยวขวา ทำ ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ไม่มีของมาทำหอกเลย
คือแบบ รีบอะ
กูสงสารด้วยอ่ะกู
เขาจะเขาจะ 4,000 damage แน่เลย
เอา อ่ะ
So hungry.
กูหลอนแล้วนะเอ้ยแย่แล้ว
มึงจะให้กูทำยังไงอ่ะก็มันตายเองอ่ะ ไป
แต่ไอ้เหี้ยขำจะเป็นหวัดเลยไอ้เหี้ย <laughs>
เฮ้ย ไดีเสียงงู
อะไร
ไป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 
หลอนน่ะ
เนี่ยเมื่อกี้กูโดนเสือมันฆ่าตรงนั้นอ่ะ เนี่ยมันมาจากไหนวะ
ไม่เห็น กูเดินเป็นส่วนหลังบ้านเลยนะตรงเนี้ย
เนี่ย เนี่ยใช่กูโดนไงแต่กูโดนไง ตอนแรกตอนกูมาตอนแรกกูไม่โดนไงนี่ไงกล้วยกูยังอยู่นี่อยู่เลย
<laughs>
กล้วยกูเชือกกู แม่งกระโดดมาอย่างไหนก็ไม่รู้